มีรอบช้ารอบเร็วความเร็วใช้ได้นะครับ หัวเป็นหัวเหล็กแล้วนะครับ เป็นหัวเหล็กมีปรับ แรงดันบาร์ ยึดได้ ทั้งหมด23 ระดับนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ช่างตั้มนะครับ มีสินค้ามานำเสนอ และจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้า ทุกคนนะครับ ท่านใดสนใจก็ ฝากดูรีวิว และติดตามทางเพจด้วยนะครับ <coughs> วันนี้มีสินค้าที่จะมานำเสนอก็คือ <coughs> สว่าน แบตนะครับ สว่านแบต 21 โวลต์นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless ครับ หัวเหล็กนะครับ ก็ของค่ายแบรนด์ CGS นะครับ คือวันนี้ช่างตั้มจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับ ฉลอง ปรับปรุงร้านใหม่นะครับเพิ่งกำลังจะเสร็จก็เริ่มเสร็จแล้วครับ ยังไม่เสร็จดี ก็ช่างตั้มก็เอาสินค้ามาจัดโปรโมชั่นให้นะครับ จากเดิม นะครับ จากเดิมราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นกันนะครับ จัดโปรโมชั่นกันแบบสุดๆไปเลยนะครับ ก็ นี่นะครับ จะมีแบตให้ 2 ก้อนนะครับ จะมีแบตให้ 2 ก้อน มีแบต1แบต2นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จให้นะครับ กล่องเป็นกล่อง จะไม่มี packaging ไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นประหยัดนะครับ ก็ส่วนมาก packaging ไปลูกค้าก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีเป็นกล่องกระดาษไปอย่างนี้นะครับ จากราคา 1,590 บาทนะครับ จะ ผมมาจัดโปรให้วันนี้แบบ ถูกๆไปเลยนะครับ ราคา 1,290 บาทนะครับ1,290 บาท ก็มีสินค้าที่มาจัดโปรให้วันนี้นะครับ อยู่ประมาณ 20 ตัวนะครับ ท่านใดสนใจ ก็ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ ทักเข้ามาในเพจร้านได้เลยนะครับ ก็คือ พัน เหลือ 1,590 นะครับพอดีช่วงเช้าๆก็พูดยังไม่ค่อยคล่องนะครับ 1,590 ก็จัดโปรโมชั่นเหลือ 1,290 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ แต่ว่าถ้า 2 ตัวขึ้นไปนะครับ ส่งให้ฟรีครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักมาในเพจร้านได้เลยนะครับ ส่งชื่อที่อยู่นะครับ แต่ทางร้านนะครับยังไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ท่านใดโอนแล้วก็ส่งสลิปนะครับ เข้ามาในทาง inbox ได้เลยนะครับ ส่งที่อยู่และก็สลิปนะครับ มาทาง inbox ได้เลย แล้วก็ ทางร้านก็จะจัดส่งให้ครับ ในอีกวันต่อไปไม่เกิน 2 วัน 3 วันถึงนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาดูชิ้นงานเนื้องานกันต่อครับ นี่นะครับ นี่ครับ ความแรงนะครับ นี่ครับมีรอบช้ารอบเร็วนะครับ รอบช้ารอบเร็วนะครับ มีช่องรอบช้ารอบเร็วความเร็วใช้ได้นะครับ หัวเป็นหัวเหล็กแล้วนะครับ เป็นหัวเหล็กมีปรับ แรงดันบาร์ ยึดได้ ทั้งหมด23ระดับนะครับ แล้วก็เจาะ สว่านนะครับ อีกหนึ่งระดับนะครับ นี่ครับ แรงครับแข็งแรงมากนะครับ ก็ body แข็งแรง นะครับ คือตัวนี้นะครับ โดนน้ำได้หมดนะครับ <laughs> อย่าให้ระบบแบตโดนน้ำได้แล้วกันนะครับ แต่จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็ไม่สมควรเลยนะครับ ถ้าคนใช้เครื่องมือรักเครื่องมือไม่สมควรปล่อยให้โดนน้ำครับ เพราะว่า มันไม่พังวันนี้ครับ แต่วันข้างหน้ามันข้างในขึ้นสนิมก็พังครับผม ก็ โอเคครับ ท่านใดสนใจนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาใน inbox ทางเพจ Facebook นะครับ ร้านทีอาร์การไฟฟ้าได้เลยนะครับ ก็สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ราคานี้ผมจะขายอยู่ที่1,290นะครับ จากราคาหน้าร้านอยู่ที่ ราคาขายอยู่ปกติปัจจุบันนะครับ1,590ลดเหลือนะครับ1,290 บาทนะครับ <coughs> ไม่รวมส่งนะครับ แต่ถ้า 2 ตัวขึ้นไปส่งฟรีนะครับ สนใจทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับ ก็ช่างตั้ม มีมาจัดโปรโมชั่นให้อยู่ประมาณ 20 ตัวนะครับ ก็ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะครับ ช้าหมดเลยนะครับ ช้าหมดมีเพียงแค่นี้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ช่างตั้มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ท่านใดสนใจอย่าลืมทักเข้ามานะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ